ทุกทุกท่านคะ ขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะ ที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกทุกท่านคะ สามเรื่องที่จะให้โชคกับท่านหลังจากที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายรอบนี้นะคะ คลิปนี้อาจจะลงช้านิดนึง แต่ถ้าท่านมีโอกาสได้เข้ามารับฟังก็ให้ท่านลองสังเกต และถ้าสิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์กับท่านนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เพราะว่าสามเรื่องที่จะบอกต่อไปนี้ค่อนข้างที่จะเด่นสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกมากๆค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านคะ ดาวพระอาทิตย์จะย้ายตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ และการย้ายครั้งนี้ จะมาส่งเสริมท่าน จะมาทำให้ท่านนั้นหลุดพ้นจากปัญหาที่ท่านนั้นกำลังเผชิญอยู่ ท่านจะมีเรื่องราวดีๆ และสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ ปัญหาบางอย่าง ที่ท่านนั้นมีความรู้สึกว่าต้องแบกรับและเหนื่อยมากๆกับปัญหานี้แก้ยังไงก็แก้ไม่สำเร็จแก้ไม่ได้ หาทางออกก็ไม่ได้ มืดมนไปหมดในช่วงที่ผ่านมานะคะ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป สิ่งที่บอกตั้งแต่ เมื่อกี้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมา ท่านจะค่อยๆคลี่คลาย และเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ที่สำคัญถ้าท่านกำลัง รอคอยข่าวใดก็ตาม หรือกำลังลุ้น สิ่งใดก็ตาม ลุ้นงาน ลุ้นเงิน ลุ้นให้มี ข่าวจากการ ยื่นเอกสาร การพูดคุยต่างๆ นานา อ่า หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป ท่านจะได้รับสิ่งสิ่งนั้นค่ะ ข่าวนั้นจะเข้ามา มีคำตอบที่ชัดเจน ไม่ต้องอึดอัดใจ ไม่ คือไม่ต้องรอ ไม่ต้องลุ้นอีกต่อไป นะคะ ท่านจะได้รับข่าวบางท่านนั้นจะเป็นข่าวดีมากๆ บางท่านนี่ก็เหมือนยกภูเขาออกจากอก เพราะว่าสิ่งที่ท่านอึดอัดลำบากใจ เหมือนกับว่า จะจบสิ้นจะหมดไปจากตัวท่านนะคะ ท่านดวงชะตาของท่านนะคะ จะคลี่คลายและเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก และต่อมานะคะ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ท่านจะมีการเดินทางอีกครั้งหนึ่ง จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะ ต้องพบปะผู้คนมากหน้าหลายตา หรือบางท่านจะได้เดินทางไกลไปต่างจังหวัดต่างประเทศกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาว ลัคนาราศีพิจิกนะคะหนึ่งก็คือว่าท่านจะดีขึ้นในเรื่องของการงานนะคะบางท่านได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้เริ่มต้นทำธุรกิจ ของของตัวเองได้เริ่มต้นค้าขายได้เริ่มต้นทำอาชีพเสริมบางท่าน หากที่ผ่านมาท่านตกงานว่างงานหรือว่า รองานอยู่นะคะช่วงนี้ท่านก็จะได้เริ่ม ท่านก็จะได้เริ่มงานใหม่กับที่ทำงานใหม่หรือไม่ก็บางท่านก็อาจจะมีการตัดสินใจไม่ทำละ งานประจำนะคะจะมีการตัดสินใจหันไปทำอาชีพอิสระหรือว่าทำงานที่ไม่ต้อง เป็นลูกจ้างใครหันมาเป็นนายของตัวเองเพราะอะไรเพราะว่า หนึ่งเดือนนี้ท่านจะมีความกล้ามากขึ้นนะคะไม่ จะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น ในตัวเองมากขึ้น กล้าคิดกล้าลงมือทำกล้าที่จะตัดสินใจนะคะบางท่านจะมีการตัดสินใจหันมาเป็นนายของตัวเอง มีการเริ่มลงมือทำ ในสิ่งที่ท่านนั้นได้ศึกษาหาความรู้ดูว่าเรียนรู้มาแล้วพร้อมแล้วท่านกล้าแล้วนะคะที่จะทำช่วงนี้ล่ะค่ะท่านจะได้เริ่มทำและการเริ่มต้นของท่านนะคะถึงแม้ว่าอาจจะมีการติดขัดมีปัญหาอยู่บ้างแต่โดยภาพรวมแล้วถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับท่านใดที่กำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอย่าท้อแท้และถอดใจก็พอแต่เข้าจริงๆท่านไม่ท้อแท้หรอกท่านมีแต่คำว่าฉันจะต้องทำให้ได้ฉันจะต้องสู้ท่านจะท่องคำนี้เลยนะมันมีบางอย่างค่ะที่เป็นแรงกระตุ้นทำให้ท่านนั้นมีความรู้สึกว่าเกิดพลังงานในตัวเองนะคะพลังบางอย่างจะมาขับเคลื่อน ทำให้ท่านนั้นกล้า ลงมือทำ และต่อมาท่านจะมีการตัดสินใจเรื่องที่สำคัญสำคัญด้วยนะคะในช่วงนี้บางท่านอาจจะเป็นการตัดสินใจเปลี่ยนงานย้ายงานก็เป็นไปได้ ฉะนั้นนะคะขอให้บอกให้ท่านขอบอกให้ท่านนั้นรับรู้เอาไว้เลยนะคะว่าหลังจากวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเป็นต้นไปท่านจะมีสติมากขึ้น นะคะมีสติมากขึ้นไม่ไม่ทำอะไรตามใจตัวเองจะคิดวิเคราะห์แยกแยะ ถึงผลดีผลเสียและการที่ท่านจะตัดสินใจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องด้วยเพราะว่าท่านจะระมัดระวังมากขึ้นแม้แต่การทำงานนะคะท่านก็จะละเอียดรอบคอบมากขึ้นนั่นเองค่ะ แก้ไขกับปัญหาก็เด่นด้วยนะจะมีโชคมีลาภจากการแก้ไขปัญหาบางท่านแก้ไขกับปัญหาใหญ่ๆสำเร็จแล้วมันเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกและมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกแนะนำนะคะหลังจากวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเป็นต้นไปอยากจะริเริ่มลงมือทำอะไรทำได้เลยและต่อมานะคะก็ต้องขอเรียนตามตรงว่า ท่านจะเหนื่อยนิดนึงนะคะโดยเฉพาะในช่วงวันที่ยี่สิบหกตุลาคมเป็นต้นไป นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะมีงานให้ทำมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปต้องหยิบจับงานหลายหน้ากันเลยทีเดียวค่ะเพราะหนึ่งนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจะเชื่อมั่นในตัวท่านมากขึ้นด้วยความที่ว่าท่านเป็นคนที่ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงทำอะไรทำจริงนะคะไม่กลัวงานไม่กลัวปัญหาทำงานเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ตรงต่อเวลา อะไรที่ไม่ดีท่านจะไม่เข้าใกล้ นะคะและสิ่งนี้ล่ะค่ะจะส่งผลดีกับตัวท่านมีข่าวดีๆทั้งเรื่องของการงานและการเงินนะคะข้อหนึ่งการงานข้อสองการเงินข้อสามนะคะวาจายังคงทำให้ท่านนั้นได้รับข่าวดีด้วยเช่นเดียวกัน ปากให้โชคให้ลาภค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังให้มากๆก็คือว่าในช่วงระยะเวลานี้พยายามนะคะอย่าทำอะไรรวดเร็วจนเกินไปเวลาที่ท่านจะพูดอะไรก็ตามถ้าหงุดหงิดโมโหอย่าเพิ่งพูดระมัดระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างนะคะใน คือท่านจะมีการติดต่อเรื่องสำคัญมีการพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้อาจจะมีใครบางคนพูดจาไม่ดีใส่ท่านหรือว่าอาจจะมีคนนะคะ ทำให้ท่านหงุดหงิดโมโหฉะนั้นท่านต้องระมัดระวังคำพูดนิดนึงแต่ถ้าท่านจะใช้คำพูดในการแก้ไขปัญหาของงานขอโอกาส ขอ หรือแม้แต่ ตั้งใจที่จะพูดคุยในเรื่องที่ท่านคิดว่าเป็นปัญหามากๆอยากจะเคลียร์อยากจะไกล่เกลี่ยได้เลยนะคะเพราะว่าท่านนั้นจะมีการ มีความสำเร็จในเรื่องของการพูดคุย บางท่านจะได้เดินทางไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ บางท่านจะมีการตัดสินใจ คือท่านจะมีการ ให้เวลากับตัวเองมากขึ้น นั่งสมาธิ ไม่เคยนั่งก็นั่งบางท่านไม่ค่อยจะสวดมนต์ก็หันมาสวดมนต์ก่อนนอนบ่อยขึ้นนะคะและท่านมักจะได้สัมผัสกับสิ่งแปลกๆซึ่งเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนสัมผัสไม่ได้คนอื่นสัมผัสไม่ได้แต่ท่านจะสัมผัสได้นะคะบางท่านก็ได้โอกาส ดีตรงที่ว่าจะมีการเดินทางเพื่อทำบุญบ่อยขึ้นจะได้ไปยังสถานที่เก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยไปแต่ว่าไม่ได้ไปมานานหรือไม่ก็ในช่วงระยะเวลานี้นะคะหลายๆท่านจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆปัญหาบางอย่าง ได้รับการแก้ไขจบจากเส้นทางที่ทำให้ท่านนั้นเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะคะได้เริ่มได้เดินเส้นทางใหม่ มีการจบจากงานเก่าได้ทำอะไรใหม่ๆ ถ้าท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการทุบทำลายรับเหมาต่อเติมสมมุตินะคะรับเหมาซ่อมสร้างต่อเติมรีโนเวทอ่าก็ถือว่าส่งงานสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความไว้วางใจนะคะ ลูกค้าก็เชื่อมั่นเชื่อถือในตัวท่านมากขึ้นนะคะ ท่านใดที่กำลังพยายาม ท่านใดที่ มีเรื่องไกล่เกลี่ย มีคู่ความก็จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บางท่านจะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัย อาจจะเป็นการย้ายชั่วชั่วคราว มีการเดินทางไปพัก ค้างอ้างแรมต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ หรือไม่ก็บางท่านนะคะ ย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย ย้ายจากอีกจังหวัดหนึ่งไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง เพราะว่าท่านได้งานใหม่ ก็ต้องย้ายที่อยู่อาศัยตามไปด้วยนั่นเองนะคะ อืม ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีสำหรับชาว ลัคนาราศีพิจิกไม่น้อย และที่สำคัญนะคะ บอกเลยนะคะว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไป ดวงของท่านก็ยิ่งโดดเด่นนะคะ ไม่ได้อยู่นิ่งๆแน่นอน และต่อมาอะไรที่ท่านคาดไม่ถึงก็มักจะเกิดขึ้น งานให้โชคให้ลาภ ผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภ ปากให้โชคให้ลาภ มันจะต้องมีคำคำว่าข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอน แต่จะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเองนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกทุกท่าน โชคดีมีความสุขค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า อยากทำอะไรทำให้เต็มที่นะคะ อยากแก้ไขปัญหา แก้ได้เลย ท่านจะทำสำเร็จอย่างแน่นอน มีเรื่องราวดีๆ ประสบความสำเร็จ ตัวของท่านเองเก่ง จะนำมาซึ่งโชคลาภ ช่วงนี้นะคะ ชาว ราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิก การเงินของท่านจะได้มาจากการงาน แต่ว่ารายจ่ายยังคงสูงนะคะ ฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังการใช้จ่าย เพราะช่วงนี้รายจ่ายเยอะ แต่บางท่านก็ถือว่าจ่ายแล้ว ได้รับ เรื่องราวดีๆ หลังจากที่ท่านใช้จ่ายออกไปก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ที่จริงเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับดาวพระอาทิตย์ย้ายนะคะ แต่ว่าอยากจะบอกให้ท่านนั้นคลายความวิตกกังวลใจว่าการเงินของท่านนั้นจะเข้ามาดีแต่ก็จ่ายเยอะเช่นเดียวกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ